คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ เรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับความเชื่อต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยหรือว่าในโลกนี้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ได้ยินกันประจำแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ใช้ กลวิธีแบบนี้ในการ ทำให้เกิดความเชื่อนะครับ นั่นก็คือการ ลงนะ ลงนะคืออะไร
ครับ
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ เท่าที่เรารู้ก็มีลงนะหน้าทอง เหมือนที่เพลงเขากำลังดังเลยตอนนี้นะครับ รวมทั้ง
ตอนนี้กำลังดัง
ใช่ แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยลงนะ จริงๆนะหน้าทองเราเคยพูดกันไปแล้วหนึ่งเทป แต่วันนี้เราจะแบบเจาะลึกแบบกว้างๆเลยนะครับ เจาะลึกแบบกว้างๆงงไหมฮะ เจาะลึกแต่ว่า มีรายละเอียดเยอะขึ้นนะครับ ว่าการลงนะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศ เล่าให้ฟังแล้วกันครับ ในวันนี้ครับผม
ครับก็ อันนี้ก็คือมันมาจากมีคนถามทางบ้านมาบ่อยๆคือเมื่อก่อนก็จะมีคนถามเรื่องยันต่างๆอย่างที่เราเคยเล่าไปยันโสรสยันเกาะเพชรอะไรต่างๆทีนี้พอมีการพูดเรื่องการลงนะคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักแต่นะหน้าทอง
ครับ
แล้วคนก็จะชอบมาถามว่าแล้วลงนะมันคืออะไรมันต่างกับเขียนยันไหมมันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหรือเปล่าทำไมต้องเป็นลงนะนะคืออะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่าเอามาทำเป็นสักตอนหนึ่งให้คนเข้าใจ ระบบของการลงนะว่ามันคืออะไรนะครับ คือต้องบอกว่าการลงนะ ไม่ใช่การเขียนยัน การเขียนยันจะต้องเป็นรูปลักษณ์ที่เป็นตารางเป็นทรงกลมทรงสามเหลี่ยมก็แล้วแต่หรือเป็นรูปภาพ มีสูตรในการลงอักขระมีการสูตรในการลงกระดูกยันในการลง ขมวดยันต่างๆอันนั้นคือยันแต่ถ้าเกิดนะเนี่ยเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นตัวย่อของยันเพราะว่าการที่เราจะเขียนยันบางที มันใช้เวลาเยอะ กว่าจะเขียนยันเกาะเพชรกว่าจะเขียนยันมหาระงับบางทีใช้เวลาเป็นชั่วโมงแต่บางครั้งในบางเหตุการณ์เราจำเป็นต้องใช้เวลาจำกัดอย่างเช่นแบบ กำลังโดนคนร้ายไล่มามัวมานั่งลงยันก็ไม่ทันก็ต้องเอาอะไรที่มันสั้นๆง่ายๆก็เลยเกิดเป็นการทำตัวนะต่างๆขึ้นมา เดี๋ยวนี้ให้ดูนิดหนึ่งนี่คือตัวนะ
ครับ
ตัวนะจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดใครรู้จักภาษาขอมบ้างมันก็คือตัวนะคือตัวนอหนูในภาษาขอมนั่นเองนี่คือตัวนะนะฮะ อันนี้เป็นนะปัทมังคือเป็นนะเบื้องต้นเลยนะครับ ก็คือบางตำนานเขาเล่าว่าตัวนะเนี่ยเกิดมาจากพราหมณ์สมัยโบราณเห็นฟ้าผ่าลงมา แล้วเขาก็บันทึกเส้นสายของสายฟ้าเนี่ย ออกมาเป็นตัวนะเพราะเขาเชื่อว่ามันคือสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้จากฟากฟ้าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีการสืบทอดต่อๆกันมาแต่ทีนี้พอมาเข้าระบบของการเขียนยันต์ต่างๆเนี่ย ตัวนะตัวนี้ก็จะใช้ตัวนะซึ่งเป็นตัวนอหนูในภาษาขอม แล้วก็สาเหตุที่ต้องใช้ตัวนี้ก็คือเพราะว่าในภาษา ในบาลีในตัวขอมเนี่ย นะมะพะทะ อย่างที่เรารู้จักคือเป็นยันธาตุพื้นฐานก็คือธาตุสี่ ตัวนะก็คือน้ำ ตัวมะก็คือดินพะก็คือไฟแล้วก็ทะก็คือลม นี่คือธาตุสี่ซึ่งเป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด แต่ตัวนะ คือธาตุน้ำนี้เราถือว่าเป็นธาตุกำเนิด เพราะเราเชื่อว่าของทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นจากน้ำมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็ขึ้นมาจากน้ำสู่บนบกและมีชีวิตเพราะฉะนั้นตัวนะจึงเป็นเหมือนธาตุกำเนิดของทุกอย่างเขาก็เลยเอาตัวเนี้ยมาเป็น ตัวรวมย่อของยันเพื่อที่จะสร้างยันขนาดเล็กให้ใช้ได้ง่ายใช้ได้เร็ว ทีนี้ถ้าเกิดเราลงตัวนะทั่วไปอันนี้ผมให้ดูแบบเบสิกก่อนนะครับ ตัวนะตัวนี้มันจะมีองค์ประกอบคือคนโบราณเขาฉลาดในการทำมากนะครับถึงแม้มันจะเป็นแค่ตัวนะง่ายๆแบบนี้แต่ว่าวิธีการลงเนี่ยเขาสอดแทรกกลวิธีที่ค่อนข้างลึกซึ้งเลยอย่างเนี้ยมันจะมีประมาณ5ขั้นตอนด้วยกันคือลงพินทุก่อนพินทุก็คือทรงกลม เสร็จแล้วก็ลงพันธะคือเป็นเหมือนกับไม้เท้าลากลงมาแล้วก็ลงเพทะคือเป็นตัวแยก แยกไปเสร็จแล้วก็เป็นอังกุก็คือเป็นตัวขมวดข้างล่างแล้วก็ปิดท้ายด้วยศีละก็คือศีรษะข้างบน ก็จะกลายเป็นตัวนะ ทีนี้พอลงเป็น5ตัวแบบนี้เขาก็จะใส่สูตรเข้าไปว่าตัวนี้ลงด้วยนะตัวนี้ลงด้วยโมตัวนี้ลงด้วยพุทธตัวนี้ลงด้วยทาตัวนี้ลงด้วยยะ ก็แปลว่าในนะตัวนี้มีพระเจ้า5พระองค์อยู่ในนี้ด้วย ก็เกิดเป็นความศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติมขึ้นมาอีก
อืม
ทีนี้วิธีการลงตัวนะเนี่ยลงได้หลายแบบมากถ้าแบบเป็นแบบเบสิกเลยก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ผมลองเขียนคร่าวๆมาให้ดูบางส่วนนะครับอย่างอันนี้เป็นนาชพันธ์รังสีของสายวัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยก็คือจะเอาทรงของตัวนะมาแล้วก็ประกอบด้วยอักขระเพิ่มเติมมีองค์พระมีอะไรต่างๆนี่นะอมฤตของสายวัดประดู่ก็เป็นนะทางด้านมหาเสน่ห์เมตตา หรืออย่างอันนี้ก็เป็น ของหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นอกนะครับก็คือเป็นณน้ำเต้าทองเอาตัวนะ มาเพิ่มเส้นสายของน้ำเต้า ให้เป็นลักษณะของตัวน้ำเต้าแล้วก็เรียกว่าเป็นณน้ำเต้าทองตัวนะอยู่ในน้ำเต้าก็คือน้ำเต้าทองคุ้มครองป้องกันภัยอะไรประมาณนี้ หรือจะเกิดเป็นณที่เราค่อนข้างคุ้นสำหรับใครที่ศึกษาสายหลวงปู่ดู่ก็จะเป็นพวกณล้อมตัวนี้ก็คือเป็นตัวณแล้วก็มีวงล้อม เชื่อว่าเป็นแบบณ เขาเรียกว่าล้อมไว้ด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่างๆแต่ถ้าเกิดเป็นณล้อมในสายวัดขนอนเหนือก็จะมีการบิดตัวการเขียนตัวล้อมไปอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเทคนิคหลายแบบนะฮะอันนี้คือณแบบ basic ทีนี้ณแบบ advance ขึ้นมาอีกหน่อย คือเป็นตัวนะอันนี้ผมลอง อันนี้เป็นตัวนะในสายหลวงปู่ศุขที่ผมเคยเรียนทั้งหมดเลย
ครับ
ตัวนะแบบนี้จะพิเศษขึ้นมาคือ ไม่เหมือนตัวนะที่เป็นตัวนอหนูในภาษาขอมเลย เป็นค่อนข้างเป็นเกือบจะฟรีสไตล์ แต่ว่าที่ยังเป็นตัวนะอยู่คือเขาจะยังคงมีหลักคือมี5จุดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือพินทุทันทะเพทะอังกุศิละอยู่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเป็นตัวนะแบบเดิมแต่ว่าเขาวนเอาอย่างอื่น อย่างเช่นสมมุติว่าเป็นนะ ถ้าเป็นนะอันนี้นะธงชัยอย่างเงี้ยนะธงชัยนี่จะเป็นนะที่ใช้ในการเขียนธงเพื่อเรียกลูกค้าเข้าร้านอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะเป็นปัทมังพินทุกังชาตังทุติยังทันทะเมวจัตตติยังเพทะกันเจวะจตุถังอังกุสัมภวังปัญจมังศีลสังชาตัง จะมีการลง5จุดด้วยนะโมพุทธายะอยู่ ตามสูตรของเขาเพียงแต่ว่าไม่เป็นตัวนะพวกนี้ก็จะมี5จุดอย่างนี้นะปัดแสนโยชน์นี่ก็เป็นนะด้านแคล้วคลาดทางด้านสายวัดมะขามเฒ่าเนี่ยเขาก็จะลงตัวนะซ้อนกันไปเรื่อยๆปัทมังทุติยังทันติยัง ไปเรื่อยๆแล้วก็วนแล้วก็มีการทำสูตรต่างๆอย่างอันนี้เป็นนะคงกระพันอันนี้เป็นนะที่เล่ากันว่าหลวงปู่ศุขท่านสักให้กับกรมหลวงชุมพรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ปัทมังพิทุกังชาตังทุติยังทันทเมวจัตตยังเพชรกันเจวะตตุถังปันจังอุอังกุสัมภวังจะปัญจมังศิลสังชาตังเกิดเป็นนักคงกระพันชาตรีอะไรอย่างเงี้ย คือลักษณะจะฟรีสไตล์มากขึ้นแต่ว่ายังคงสูตร5ตัวในการลงอยู่ แล้วก็ครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณอย่างสายหลวงปู่ศุขเนี่ย ท่านล้ำลึกไปกว่านั้นเพราะว่าอย่างคำว่าเพทะ เพทะเนี่ยมันแปลว่าแตกแยก ซึ่งท่านมองว่าถ้าเราท่องว่าเพทะ แตกแยกแล้วมัน จะป้องกันได้ยังไงเพราะมันแตก ท่านก็จะเปลี่ยนคำว่าตติยังเพชชะแทน ใช้คำคล้องเสียงที่คล้ายๆกันจากเพทะซึ่งแตกแยกกลายเป็นเพชชะเพชชะคือเพชรนะมีความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ เกิดพุทธคุณด้านมหาอุดด้านคงกระพันขึ้นมาได้อะไรเงี้ยท่านก็จะมีวิธีการ apply ในการใช้งาน ทีนี้ถ้าเป็น อีกแบบหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็น อย่างนี้ นี่ก็เป็นนะเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นนะพระเจ้าห้าพระองค์ก็คือเป็นการเอา ตัวขอมห้าตัวก็คือนะโมพุทธายะคือพระเจ้าห้าพระองค์มาลงซ้อนกัน ยันแบบนี้เรา ที่มีชื่อเสียงมากคือของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพท่านจะนิยมลงนะพระเจ้าห้าพระองค์แต่คนก็เลยนึกว่าพระเจ้าห้าพระองค์มีอย่างเดียวพระเจ้าห้าพระองค์ในการซ้อนกันเนี่ยมีหลายแบบมากอย่างอันนี้ผมเลือกมาเฉพาะ ในสายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าก็จะเห็นว่ามีหลายแบบเลยทั้งนะจังงังนะคงกระพันนะแคล้วคลาดนะเมตตานะวนเวียนนะอะไรต่างๆนะไขว้เขวอะไรเงี้ยก็มีนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นการลงนะ
นักไขว้เขว
อืม
นะไขว้เขวที่ใช้ในการทำให้อีกฝ่ายมึนงง
อืมอ๋อครับ
ใช้ในการทำแบบว่าหลอกอีกฝ่ายหนึ่งหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ก็มีหลายแบบเลยนะกลับก็มีนะกลับนี่ใช้ในการลงเพื่อเรียกให้คนที่หนีออกจากบ้านกลับบ้านก็มีนะมีหลายแบบมาก
โอ้ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นนะอีกแบบคือไม่ได้ขึ้นด้วยพินทุทันทะอังกุศีละอะไรพวกนี้แต่ว่าใช้พระเจ้าห้าพระองค์ที่เป็นอักขระมาซ้อนกันไปเลย ก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็ยังเรียกว่านะอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นนะที่ฟรีสไตล์ไปเลย ก็มี นะพวกนี้เป็นนะที่ไม่ใช้พระเจ้าห้าพระองค์ไม่ได้ใช้ พินทุทันทะเพทะอังกุศีละเลยคือลาก แล้วภาวนาอักขระไปเลยพวกนี้ เป็นนะแบบประเภทพิเศษอีกอย่างหนึ่งอย่างอันเนี้ยเราจะเห็นนะอันนี้เป็นนะนะทรหดของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ส่วนอันนี้เป็นนะพันหลักของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรูปลักษณ์เหมือนกัน แต่คาถาในการลงคนละเรื่องเลยถ้าเป็นหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังเนี่ยท่านจะลงณอัศมิงเหล็ก แต่ถ้าเกิดเป็นณพันหลักท่านจะลงด้วย ยามามัทานตะละลาจาคานิมิตหนปลายก็จะมีสูตรคนละอย่างเพราะฉะนั้นบางทีมีคนมาถามผมว่าเห็นณตัวนี้มันคือณอะไร ถ้าเป็นคนที่รู้เยอะบางทีตอบไม่ได้เพราะไม่รู้ว่ารูปแบบเดียวกันแต่คาถาข้างในคนละตัวก็กลายเป็นคนละแบบ อันนี้เป็นทรหดอันนี้เป็นเมตตาอันนี้เป็นโชคลาภเนี้ยหรืออย่างบางอันที่แบบเป็นหน้าที่ดูเท่และมีเอกลักษณ์มากอย่างอันนี้คือของ หน้านางของหลวงพ่อสวัยวัดปรีดาราม ท่านก็จะลงนะเป็นลักษณะของหน้าพระเลยเรียกว่าหน้าพระหรือหน้านางคือลักษณะเป็นหน้าคนเลยซึ่งหน้าตัวนี้ก็จะมีครบหมดเลยทั้งเมตตาแล้วก็มีทางด้านมหาอุดทางอะไรต่างๆคือเป็นยันครูของท่านที่ใช้ได้ครบเลยอย่างเงี้ยก็มีหรืออันนี้จะเป็นหน้ารือชาของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หรือแบบแปลกๆหน่อยอย่างนี้เป็นของหลวงปู่ทองวราชโยธาเป็นหน้าสาริกาคู่ เวลาลงต้องลงคู่กันตัวผู้กับตัวเมียคู่กันเพื่อใช้ในด้านเมตตา และที่เป็นเอกลักษณ์มากอย่างหนึ่งอันนี้เป็นของ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าคือท่านแอพพลายเพิ่มไปอีก ไม่พบลักษณะแบบนี้ในสำนักไหนนอกจากหลวงปู่สุข ก็คือแทนที่จะเป็นตัวนะท่านเอาตัวพระ คือพอพานในภาษาขอมเนี่ยมาลงแทน ตัวพระเนี่ยคือท่านต้องการจะสื่อว่าคือพระพุทธเจ้า เพราะท่านมองว่าอะไรก็ไม่เหนือพระพุทธเจ้าหลวงปู่สุขท่านจะเคารพในพระรัตนตรัยมากท่านก็เลยเอาตัวพระมาลงแล้วก็เลิกกลายเป็นเรียกว่า พุทธอุดม้วนโลกก็คือเป็นตัวพระแล้วก็มีคำว่าม้วนตัวม้วนก็คือป้องกันอันตรายซึ่งพุทธอุดม้วนโลกเหล่านี้เนี่ยพุทธคุณคนละอย่างพุทธอุดม้วนโลกก็จะเป็นด้านมหาอุดพุทธอุดพุทธแคล้วคลาดก็จะเป็นแคล้วคลาดพุทธมหาราชก็จะเป็นเมตตา พุทธอรหังก็จะเป็นด้านความสำเร็จอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นการ apply กันไป เพราะฉะนั้นถ้าถามว่านะคืออะไรก็อาจจะบอกได้ว่าคือการ ระบบการย่อยันลงมาให้ทำได้ง่ายและเร็วมากขึ้น อย่างในกรณีอยากจะเอามาลงหน้าผากหรือว่าลงตะกรุดแบบบางคนต้องดำไปทำตะกรุดใต้น้ำอย่างเงี้ยไม่มีทางเขียนยันได้เพราะมันไม่ทันเขาก็จะลงนะไม่กี่ตัวนี่แหละ แล้วก็ภาวนาลงไปในนั้นซึ่งนี่คือข้อดีคือมันทำได้เร็วทำได้ง่ายแต่ว่าข้อเสียมีไหมจริงๆถ้าคนทำเป็นอ่ะความศักดิ์สิทธิ์พอๆกับเขียนยันเลย
ครับ
แต่ว่าอาจจะทำให้บางทีลูกศิษย์บูชาไปเอาหลวงพ่อลงนะตัวเดียวเองมันจะขลังไหมบางทีอาจจะทำให้คนที่ได้ไปอาจจะรู้สึกว่าศรัทธาน้อยกว่าเขียนยันเยอะๆแต่ว่าถ้าในความเป็นจริงถ้าคนทำเป็นก็ศักดิ์สิทธิ์พอๆกันแล้วนะบางตัวเนี่ยเขาหวงกันยิ่งกว่ายันอีกอย่างนะทรหดของสายวัดหนังเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้มาเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านค่อนข้างหวงมากเพราะเป็นวิชาโดยเฉพาะของครูเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันบางอย่างแม้แต่ที่เราคุยเรื่องหลวงพ่อคงไว้เมื่อกี้ ยันวิรุณจำบังเขาก็จะมีตัวยันตัวนะวิรุณจำบังอะไรของเขาโดยเฉพาะแยกออกไปอีกต่างหากนะอันนี้ก็ จะได้เวลาคนฟังจะได้รู้ว่าเวลาเขาพูดถึงการลงนะทำตัวนะมันคืออะไร แล้วโอ้โหนะมีเป็นร้อยเป็นพันแบบและแต่ละสำนักแม้ว่ารูปลักษณ์เหมือนกันคาถาอาจจะไม่เหมือนกันพุทธคุณอาจจะต่างกันต้องไปสืบดูว่ามาจากสำนักไหนโครงคาถาแบบไหนเราถึงจะรู้ว่าเขาใช้ในรูปแบบอะไร
อืมครับ
อืมครับ
ละเอียดยิบเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องการลงนะนะครับ เยอะเลยนะครับผมก็ดูแล้วจำกันไม่หมดเหมือนกันใครที่สนใจนะก็มาดูทวนกันได้หรือว่าอยากมีข้อมูลอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็
อืม
inbox มาคุยกับอาจารย์รอบทิศได้นะครับที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับแล้วก็ตอนใหม่ๆแบบนี้นะครับทุกวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube GHOST GURU นะครับรวมทั้งวันเสาร์ถ้าใครว่างๆนะครับ 3 ทุ่มนะครับยังไม่นอนก็มาคุยกับอาจารย์รอบทิศได้นะครับเราจะมีประเด็นที่น่าสนใจหลายๆประเด็นมาชวนคุยกันในทุกวันเสาร์ 3 ทุ่มนะครับแล้วก็ใครที่พลาดตอน live streaming กันสดๆก็มาดูย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ในทาง Facebook หรือว่าในทาง YouTube ก็จะลงทุกวันศุกร์ทุกวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับคำถามสั้นๆก็จะมีลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับในช่อง YouTube ใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรสอบถามเข้ามาแนะนำเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ